ทนายความสั่งยำแหนม 170 บาท แต่ถูกโกง สุดท้ายเรื่องต้องไปจบที่ศาลค่ะ เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้ความรู้เกี่ยวกับการฟ้องออนไลน์ด้วยนะคะ เป็นยังไงเวลาเรื่องวันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของทนายความคนหนึ่งค่ะ ที่เขาได้โพสต์แชร์ประสบการณ์ ว่าตัวเขาเนี่ยค่ะได้สั่งยำแหนมไป 2 ถุง เป็นราคา 170 บาท แต่สุดท้ายค่ะเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าจะส่งก็ไม่ส่ง บอกจะโอนเงินคืน แต่สุดท้ายก็ไม่โอนทวงอยู่หลายรอบค่ะ ขนาดขู่ว่าผมเนี่ยเป็นทนายความนะ ถ้าไม่คืนเนี่ยจะฟ้อง สุดท้ายค่ะ คู่กรณีก็ยังเงียบ ทนายความก็เลยอุ้ยเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นทนายความก็เลยจัดการฟ้องศาลเลยค่ะ พร้อมกับขออายัดบัญชีด้วย ทีนี้ค่ะหลาย ๆ คนก็ให้ความสนใจค่ะว่าการไปฟ้องศาลเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมมีค่าวางศาลอะไรหรือเปล่า เรื่องนี้ค่ะทนายบอกว่าแผนกซื้อขายออนไลน์ของศาลแพ่งเนี่ยค่ะเพิ่งจะเปิดมาได้ไม่นานค่ะ คดีผู้บริโภคที่ประชาชนเป็นโจทก์เนี่ยค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าขึ้นศาลก็ไม่มีค่าหมายก็ไม่มี ทนายความก็ไม่ต้องใช้ผู้เสียหายสามารถไปฟ้องเองได้เลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปกรอกข้อมูลในระบบ ระบบก็จะทำคำฟ้องให้ค่ะ ทีนี้ก็จะมีเจ้าพนักงานเนี่ยเข้ามาตรวจสอบนำไปเสนอต่อศาลเพื่อพิจารณาว่าจะรับฟ้องหรือไม่รับฟ้องต่อไปค่ะ และให้ทำการขออายัดบัญชีของจำเลยหรือคู่กรณีที่เราโอนเงินไปได้เลยค่ะ การสืบพยานก็ง่ายค่ะ ไม่ต้องไปศาลสืบพยานแบบออนไลน์ได้เลย แต่ว่าศาลเนี่ยเขาจะเป็นคนกำหนดวันเองค่ะ อันเนี้ยเราเลือกวันไม่ได้ซึ่งถ้าเราติดธุระหรือว่าติดทำงานเนี่ยก็อาจจะต้องลางานในวันนั้นค่ะ ในเมื่อศาลเขาอำนวยความสะดวกแบบนี้ค่ะ เราเป็นประชาชนผู้เสียหายก็ต้องใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า อย่าคิดว่าเป็นเงินน้อยๆ ไม่กี่ร้อยเนี่ยจะไปฟ้องให้เสียเวลาทำไม แบบนี้มิจฉาชีพเขาได้ใจค่ะ ในที่สุดคดีนี้ค่ะ เมื่อถึงวันไกล่เกลี่ยและนัดสืบพยานจำเลยก็ยอมรับค่ะว่านำเงินของทนายไปจริง ๆ และไม่ได้ส่งยำให้จริง ๆศาลก็ได้ถามจำเลยนะคะ ว่าจะคืนตังมาไหมจำเลยบอกว่าจะคืนแต่ตอนนี้170 บาทไม่มีศาลก็บอกว่าให้ไปหายืมใครมาก่อนก็ได้ เอาเงินมาคืนเขาเขาจะได้ถอนฟ้อง และก็จะได้ถอนอายัดบัญชีให้ด้วยจำเลยโทรไปหาแม่ตัวเองนะคะ ขอยืมเงินหน่อย 170 บาทเนี่ยแต่แม่เขาก็ไม่ให้ค่ะ สุดท้ายก็ต้องมาทำสัญญาตกลงกันว่าจำเลยเนี่ยจะไปหาเงิน 170 บาทเนี่ยมาคืนให้ได้ ภายในวันรุ่งขึ้นก่อนเที่ยง ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะดำเนินการบังคับคดี และในที่สุดวันรุ่งขึ้นเวลา 11 นาฬิกาจำเลยก็โอนเงินมาคืนให้กับทนายความจริง ๆ ซึ่งเรื่องนี้ทางทนายบอกว่าก็ไม่ได้ดอกเบี้ยไม่ได้อะไรหรอก แค่อยากจะฟ้องให้เป็นบทเรียนเท่านั้นค่ะ ให้รู้ว่าคนจริงเป็นยังไง แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คะคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่มีให้ทุกวันค่ะ